PDM เนี่ยใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้น ผ่านช่องทางนี้แล้วก็ทำให้เรารู้จักลูกค้ามากขึ้นทำให้เราสื่อสารกับลูกค้าได้สะดวก ลูกค้าสื่อสารกับเราได้สะดวก
แล้วก็มีการใช้แพ็กเกจบรอดแคสต์ควบคู่ไปด้วยค่ะ อย่างปัจจุบันนะคะ FULICO มีเพื่อนใน LINE OA มากถึง 90,000 คนเลยค่ะ ซึ่งเพื่อนทั้ง 90,000 คนนี้เราสามารถส่งข้อความหาเขาได้ในครั้งเดียวทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ หรือว่าลูกค้าของเรานะคะ อยากซื้อสินค้าของเราแล้วก็ปิดการขายได้ง่ายขึ้นค่ะ
บรอดแคสต์ตัวคอนเทนต์ไปหาลูกค้าก็คือจะเป็นอันที่ลูกค้าสนใจแล้วก็ถามเข้ามาบ่อยๆเช่นกันก็ปิดการขายเฉพาะบนไลน์นะคะก็ได้มากกว่า 80% เลยค่ะ
Format ที่ใช้ในการ broadcast จะมีหลากหลายนะครับ มีทั้งเป็นวิดีโอแนวตั้งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของทางไลน์ก็สามารถจะเป็น broadcast เป็นวิดีโอแนวตั้งได้แล้ว เรามีการติดแท็กใน broadcast เพื่อที่เวลาเรา broadcast นะครับ เราจะได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น มากกว่า 50% นะครับที่เรา broadcast ไป มีการสั่งซื้อเพิ่มขึ้น broadcast ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้น